สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่วิดีโอ Line@ นะครับซึ่งวิดีโอคอร์ส Line@ นี้นะครับจะเป็นวิดีโอ Line@ โบนัสในวิดีโอบทเรียนที่สามนะครับซึ่งสืบเนื่องจากวิดีโอโบนัสในวิดีโอบทเรียนที่สองนะครับที่มีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์นะครับถามผมว่า อยากจะรู้นะครับวิธีการจัดการนะครับเกี่ยวเรื่องของแอดมินของ Line@ เราจะทำยังไงนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อสอนนะครับวิธีการเพิ่มนะครับแอดมินเข้าไปใน Line@ แล้วก็วิธีการลบแอดมินออกจาก Line@ นั่นเองคือจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆ Line@ เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มผู้ดูแลเข้าไปได้นะครับบัญชี Line@ หนึ่งบัญชีสามารถมีผู้ดูแลได้หลายคนนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับอันนี้เดี๋ยวขอสอนในเวอร์ชั่นของ Line@ พี ซี ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เพื่อนๆนะครับล็อกอินเข้ามาที่หน้าต่างการจัดการ Line@ นะครับหรือว่า Line@ Manager นั่นเองในส่วนของการล็อกอินเนี่ยคงไม่ต้องสอนนะว่าล็อกอินเข้ามายังไงนะครับก็มาที่ลิงก์นี้เลย admin official line me นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอบัญชี Line@ ของของเราเองนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้ามาได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูนะครับตั้งค่าบัญชีนั่นเอง นะฮะ เมื่อคลิกที่เมนูตั้งค่าบัญชีแล้วนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีเมนูที่เขียนว่าจัดการล็อกอินผู้ใช้นะครับเมนูนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้ามาได้เลยมันจะเป็นเมนูเกี่ยวเรื่องของการตั้งแอดมินนั่นเองว่าใครจะสามารถเข้ามาดูแลบัญชี Line@ นี้ของเราได้บ้างซึ่ง คนที่สามารถเข้ามาดูบัญชี Line@ นี้นะครับมันจะมีได้ทั้งคนที่มีบัญชี Line@ หรือว่าคนที่ใช้บัญชีของ Line ธรรมดาก็สามารถที่จะ ตั้งให้เขาเป็นผู้ดูแลได้นะครับ คราวนี้เนี่ยอำนาจหรือว่าหน้าที่ของคนที่เข้ามาดูแล Line@ เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ประเภท ประเภทแรกคือผู้บริหารครับก็คือจะมีอำนาจเนี่ยครบทุกอย่างเลยประเภทที่สองก็คือบุคลากรการดำเนินงานนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีอำนาจทุกอย่างแต่ว่ายกเว้นเรื่องของการจัดการสมาชิกแล้วก็อำนาจที่สามคือบุคลากรดำเนินงานแต่ไม่มีสิทธิ์ส่งต่อนะครับก็คือจะสามารถเขียนข้อความได้แต่ไม่สามารถส่งข้อความที่หน้าหลักได้นะครับแล้วก็ดูสถิติได้ตั้งค่าพื้นฐานได้ตั้งค่าบัญชีได้แต่จัดการสมาชิกไม่ได้นะครับแล้วก็อำนาจสุดท้ายคืออำนาจเล็กสุดเลยนะครับก็คือบุคลากรการดำเนินงานแต่ไม่มีสิทธิ์ดูสถิติ นะครับก็อันนี้อันนี้ที่ติ๊กถูกเนี่ยก็คือสิ่งที่สิทธิ์นั้นๆทำได้นะครับหรืออำนาจนั้นๆทำได้นั่นเอง อย่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ อย่างเช่นบัญชี Line แอดนี้ของผมเนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่ง บัญชี Line แอดที่สามารถเข้ามาจัดการได้ ซึ่งบัญชี Line แอดนี้เนี่ยผมตั้งเป็นผู้บริหารนั่นเองนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ คนที่จะเข้ามาดูแล Line แอดของเรา หรือว่าตั้งค่าแอดมินของของ Line แอดเนี่ยจะต้องทำยังไง ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกเลยว่าคนที่เราจะเข้ามาให้ดูแลเนี่ย เราจะให้เขาอยู่ในอำนาจไหน เป็นผู้บริหาร เป็นบุคลากรการดำเนินงาน เป็นบุคลากรการดำเนินงานไม่มีสิทธิ์ส่งต่อ หรือเป็นบุคลากรการดำเนินงานไม่มีสิทธิ์ดูสถิตินะครับ เราเลือกได้เลย สมมุติว่าผมเนี่ยเลือกคนที่แบบใหญ่สุดเลยเป็นผู้บริหาร ผมก็คลิกที่ผู้บริหารแล้วก็กดสร้างลิงก์ ยู อาร์ แอล ครับ เราก็จะได้ลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้นะครับมาหนึ่งลิงก์ ซึ่งลิงก์นี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานประมาณ สี่ วันนะครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีหน้าที่คือเปิดเอ่อ Line แอดของ พี ซี ขึ้นมา ซึ่ง Line แอดของ พี ซี เนี่ยเราไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ มันจะเป็น Line สำหรับ พี ซี เป็น Line สำหรับ พี ซี ปกติเหมือนเราใช้เล่นเล่น Line ปกติเลย แต่เราสามารถล็อกอินผ่าน Line เนี่ยบน พี ซี ได้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ส่งนะครับ ไอ้เจ้าลิงก์เนี้ยนะครับ ไปให้กับ คนที่เราอยากจะตั้งเป็นแอดมิน สมมุติผมอยากจะตั้งอันนี้เป็นแอดมินผมก็ส่งไป นะครับ ผมก็ส่งลิงก์นี้ไป คนที่เขาได้ลิงก์นี้เขาก็สามารถที่จะคลิกผ่านลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้เนี่ย แล้วก็เข้ามาเป็นผู้บริหารของ Line ได้ Line แอดของเราได้เลยทันที หรือเพื่อนๆจะไปที่เมนูนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง อันนี้สำหรับคนที่เป็น Line แอดส่งหาคนทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้โหลดเจ้า Line พี ซี มาเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ในการส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้เนี่ยไปยัง Line หรือว่า Line แอดที่เป็นเพื่อนกับเราได้ ที่จะตั้งเข้ามาเป็นแอดมิน เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะตั้งใครสักคนหนึ่งในนี้นะครับ เป็นแอดมินได้นะครับ เราก็ส่งไป อันนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับใครที่หลายๆคนที่อยากจะให้มีคนเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนใช้งาน Line แอดเนี่ยในเชิงของการค้าถูกไหมครับ เช่นอาจจะตั้งเป็นร้านค้าหนึ่งร้านเอาไว้ขายเสื้อผ้าขายนู่นขายนี่ แล้วบังเอิญเนี่ยไม่ได้อยากจะดูแลร้านเนี้ยคนเดียว อยากจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยดูแล อยากจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยแบบส่งข้อความหาลูกค้า อยากจะให้คนอื่นเข้ามาทำโปรโมชั่นทำ list message ส่งหาลูกค้าเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องทำเองคนเดียวนะครับ เราก็สามารถตั้งแอดมินเข้ามาช่วยดูแล ช่วยส่งข้อมูล ช่วยส่งนู่นส่งนี่ได้ อย่างเหมือนเอ่อร้านค้าของผมเองเนี่ย หรือว่าธุรกิจของผมเองเนี่ย ผมเองก็ตั้งคนเข้ามาช่วยดูแลนะครับ เราเองจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำคนเดียวนะฮะ อันนี้คือข้อดีของการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำแอดมินของ Line แอด คราวนี้ คำถามต่อมาคือจากมีคนที่ดูวิดีโอโบนัสของผมในวิดีโอบทเรียนที่สองเกี่ยวกับเรื่องของคอร์ส Line แอดเนี่ย ก็มาถามผมว่าคุณณัฐวุฒิ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะลบ คนนั้นๆเนี่ยออกจากการเป็นแอดมินทำยังไง ก็ไม่ยากเลยครับ ถ้าอย่างของเพื่อนๆเนี่ยใช้ Line Ad Manager หรือว่า Line Ad พี ซี ก็คือเข้ามาแล้วเป็นหน้าตาหน้าตาแบบนี้เนี่ย คลิกที่เมนูนี้ได้เลยครับ พอคลิกที่เมนูนี้ปุ๊บนะครับ Line@ ที่เรามอบอำนาจไปปุ๊บจะหายโดยทันทีครับอ่ะเดี๋ยวผมลองคลิกให้ดู เห็นไหมครับ หายไปแล้ว นี่คือการลบแอดมินออกไปนะครับ คราวนี้อยากจะ add เข้ามาใหม่ทำยังไงอ่ะเมื่อกี้ผมส่งลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองคลิกนะครับลิงก์ผ่านทางแท็บเล็ตนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าผมคลิกผ่านแท็บเล็ต แล้วเดี๋ยวดูว่า มันจะเพิ่มกลับเข้ามาไหม อ่ะเรียบร้อยครับ ผมคลิกลิงก์เรียบร้อยแล้วอ่ะลอง refresh หน้าจอนี้อีกทีเห็นไหมครับ กลับมาเป็นแอดมินเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมเอ่อคลิกลิงก์ที่เมื่อกี้เราส่งผ่านทาง ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยลิงก์เนี้ยผมคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นแอดมินอีกรอบแล้ว ก็คือลิงก์ที่เราได้ตั้งอำนาจไว้นี่เองนะครับ คราวนี้ ขั้นตอนต่อมาก็คืออันนี้คือจบแล้วในส่วนของ พี ซี แต่เดี๋ยวผมจะไปสอนนะครับ เกี่ยวเรื่องของการส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ในการจัดการเพื่อน คนที่เข้ามาเป็นแอดมินหรือคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราแล้วเขาอยากให้อำนาจเขาเนี่ยมาเป็นแอดมินเนี่ยบนมือถือผ่านเจ้าโปรแกรม Line@ นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กัน ตั้งแอดมินหรือว่าการบริหารจัดการแอดมินบน Line@ บนมือถือนั่นเองนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงหน้าจัดการนะครับ Line@ นะครับบนเครื่องมือถือแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็เปิดแอปพลิเคชัน Line@ ขึ้นมาได้เลย ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการบริหารจัดการนะครับแอดมินนะครับบน Line@ นะครับบนมือถือนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้มาที่เมนูจัดการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่เมนูที่ชื่อว่าบริหารจัดการสมาชิก แล้วก็บัญชีนั่นเอง คลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีเมนูบนสุดเลยที่เขียนว่าการบริหารจัดการสมาชิกนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาได้เลย นะครับ ตอนนี้เนี่ยสมาชิกเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองคนก็คือเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูบน พี ซี นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มคนอื่นเข้ามานะครับ ก็คลิกเพิ่มผู้ใช้อื่นได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าในส่วนของการเพิ่มแอดมินนะครับบน Line@ บนมือถือเนี่ยมันจะมีช่องทางการส่งข้อความเนี่ยมากกว่าการเพิ่มแอดมิน Line@ บน พี ซี นั่นเอง บน พี ซี จะส่งเป็นลิงก์ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะสามารถส่งข้อความเชิญผ่าน Line ได้นะครับ อ่ะแบบนี้ เราก็เลือกเลยว่าเราจะส่งข้อความเชิญเนี่ยไปหาใคร หาแชทไหนนะครับ หากลุ่มไหน หาเพื่อนๆคนไหนนะครับ อ่า หรือการแสดง คิว อาร์ Code สำหรับเพิ่มเพื่อนนะครับ อ่ะ ลองดู คลิกเข้ามาดู คนที่จะเข้ามาเป็นแอดมินก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ของเราได้ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ไปดู อันสุดท้ายก็คือในส่วนของ การเพิ่มเพื่อนที่มีบัญชี Line แอดนะครับเหมือนกับเรานะฮะก็คือคนที่มี Line แอดเหมือนกับเราเราจะเพิ่มให้เขามาเป็นแอดมินดูแลเราได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกได้เลยว่ามีใครบ้างนะฮะ อ่ะ โอเคอันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มคราวนี้มาดูวิธีการลบบ้าง อ่าวิธีการลบ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ด้วยกันสองบัญชีนะผมต้องการจะลบบัญชีนี้ออกนะฮะก็คลิกเข้าไปได้เลยแล้วเราก็คลิกที่เมนูยกเลิกสิทธิ์นะครับอ่ะกดคลิกได้เลยครับยกเลิกสิทธิ์แล้วก็กดตกลง แค่นี้เองครับวิธีการลบนะฮะ คราวนี้มาดูในส่วนของผู้อนุมัตินะครับผู้อนุมัติเนี่ยสามารถกำหนดผู้ชำระเงินจากสมาชิกได้นะครับหมายความว่าเวลาใครที่ต้องการที่จะสมัคร Premium ไอ ดี นะครับหรือว่าต้องการจะเป็นแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยเราสามารถเพิ่มคนที่จะมาเสียเงินแทนเราได้คือโดยปกติแล้วเนี่ย Line แอดมันจะตั้งแอดมินหลักเนี่ยเป็นผู้ชำระเงินอยู่แล้วเวลาเพื่อนๆอยากจะต่อเป็น Premium ไอ ดี อยากจะทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยมันก็จะคิดเงินจาก ไอ ดี หลักนะครับแต่เราสามารถเพิ่มแอดมินคนอื่นเนี่ยให้มีอำนาจในการชำระเงินได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ จบไปแล้วง่ายไหมอันนี้การเพิ่มแอดมินนะครับบน Line แอดบนมือถือ แล้วก็ในส่วนของ พี ซี ผมก็สอนไปแล้วแล้วก็การลบด้วยการลบแอดมินการบริหารจัดการแอดมินนะครับก็ทำง่ายๆทำได้แค่นี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาเนี่ยผมก็ว่าน่าจะหายข้อสงสัยเรียบร้อยแล้ว นะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมได้เกริ่นบน พี ซี ไปแล้วว่าการเพิ่มแอดมินบน Line แอดเนี่ยข้อดีของมันคือช่วยหาคนเนี่ยมาเพิ่มให้เรานะครับทุ่นแรงให้เราหรือว่าช่วยดูแล Line แอด Account นั้นๆให้กับเรานั่นเองคือบริหารจัดการส่งข้อความเขียนหน้าหลักส่ง rich message ส่งโปรโมชั่นหาลูกค้าแทนเรานั่นเองสำหรับบางคนเนี่ย ที่ต้องบอกว่ามีอาจจะมี ลูกค้าหรือว่ามีร้านค้าหลายๆร้านนะครับก็อาจจะบริหารจัดการ Line แอดหลายๆ Account พร้อมๆกันได้โดยที่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวิดีโอ วิดีโอโบนัสบทเรียนที่สามนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยนะครับยังยังเคลียร์ไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์แอดนะครับมาหาผมได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ท้ายวิดีโอนะครับสามารถแอดมาพูดคุยกันได้อะไรกันได้นะครับมาสอบถามได้นะครับแล้วก็ฝากติดตาม Line แอดนี้ด้วยนะครับ Line แอดนี้นะครับก็มี ไอ ดี ก็คือ แอท ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าวิดีโอนี้เนี่ย มันมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนี้หรือวิดีโอคอร์สชุดนี้เนี่ย มันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ว่าในวิดีโอบทเรียนถัดไปเนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆทำอะไรบนโลกออนไลน์ครับสวัสดีครับ